มาครับพี่น้องลาบเป็ดมาเลย เดี๋ยวซอยกัน ลาบเป็ดลาบเป็ด อันนี้ นี่ทาบัวหัวทาบี เมนูลาบเป็ดครับอันนี้ ต้มเอา อันนี้ต้มกระดูก ไปสดน้ำครับต้มน้ำสดเห็นปะ กดหิน ซอยเนื้อมันแล้ว นี่พริกเฮาสิคั่วกับเลือด ซอยก่อนไปสิได้แล้ว ซอยแบบซับมุนๆลาบเป็ดแซ่บครับผม เมนูวันนี้ลาบเปียก
ไว้เพี้ยนเก่าเลย
เพราะว่า นะลูกๆทุกคนนะขออนุญาต ไม่ใช่ก็ทาง
ไว้เพี้ยนเก่านะพ่อบอก พ่อบอกเท่ พ่อบอกเท่บอก
ว่าจื้อเจ้าได้ว่าก็เคยเห็นหน้า
พ่อบอกเท่พ่อบอกท็อป
พ่อบอกท็อปแม่
พ่อบอกท็อป
ว่าเท่กับอีนั่นกูตัวน่ะ
เฮ้ยแต่ว่าพ่อบอกท็อปขนาด
เออ
ไว้เพี้ยนเก่า
พ่อบอกท็อปบอกท็อปมันกับว่าบอกว่าเนี่ย
เสียงดังจังเลยครับผมผู้เฒ่ากันคุยกัน
พ่อมันนี่พ่อมัน
วันนี้วันเข้าดาววันนี้ลาบเป็ดเข้าดาวครับผมแซ่บ
ท็อป คือท็อป
ลาบเป็ดเข้าดาว
ลูกพ่อเพียง คือท็อป ลูกพ่อเพียง
เติมน้ำมันครับ มันเบิด
บ้านนอกก็ไรบ้านหน้าก็ไร คนก็ได้
หลายแห้งบ่มือ
ไร
คือเอาที่
ออกมาบ่ได้แหม
ไอ้ตองมันอยู่ด้วยกันมาเลยไอ้ตองไอ้เที่ยอยู่ด้วยกัน ใช่ คือไอ้ที่ไอ้ตอง
บอกต้องตะกี้ตะกี้ว่าเดี๋ยวบ่อยู่เนาะ
อันนี้
เห็นในเฟซเป็นกระเทยว่ะนี่
อันนั้นบ่แม่นบักตอง พูดตัวน่ะ
โอ้โห
ไอ้บักตองก่อน
สับลาบ
ที่หนึ่งบ่พอเลย
แซ่บ
อร่อยเรื่องเดียว
หลายวันแบบ มันเบิด เดี๋ยวนะ น้ำแดงไหม
เอามาลูก
ไปเซเว่นเจอ
ครับ ซอสแรก
ให้น้องบ่นะโม
เสร็จแล้ว
ให้บ่
อีกซอสหนึ่ง
มึงสิกินอิ่มมื้อนี้ตอนนี้ได้แม่นบ่ มึงสิบ่กินหยังอีกแม่นบ่ อย่าไปอยากกินน้ำเขา ไปกินแนวอื่น
มา เรียบร้อยแล้วครับผม จอกสองครับ เราจะไปรวนแล้ว ครับ คนได้แล้ว นี่ไปยำ รวนเนื้อเป็ดครับ
พี่ยูโรเห็นน้ำจิ้มซีฟู้ดไหม ถุงเล็กๆ ร้านอยู่ตรงนั้นแหละ เป็นถุงมัดปากตรงนี้น้อย
เนื้อครับ เครื่องในสับแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะขึ้นรวนแล้วบัดนี้ มา พี่น้องมา ไปสิรวนเป็ดนะครับ รวนเนื้อ รวนเนื้อ เครื่องในรวนทีหลัง
แล้วบัดนี้ได้เอาแต่น้องสาวนี้ไปที่
รวนเนื้อเป็ดครับ ที่เราสับไว้ เครื่องในเดี๋ยวรวนทีหลัง คนละรอบ เครื่องในซอยเอาครับ แต่ว่าเนื้อครับ มาพี่น้อง สุกได้ที่แล้วเนาะ รวนเนื้อแล้วสิรวนเครื่องในต่อ เครื่องในผม รวนเครื่องในต่อเลย เครื่องในสับ มา เครื่องในเข้าสุกแล้ว เนี่ย เครื่องในสุกแล้ว เอามายัดให้หยัง
โอ้ย หนวดเนาะ
ลวด บอกเพิ่น ไปบอก ไปเอาเลื่อยอยู่บ้าน แม่แม่มา ไปเอาจัดการให้ดอกไป พูดไป
ลาบเป็ด
ให้เย็นจังหน่อยครับผมจังค่อยมาปรุงซอยผักซอยหญ้ากัน เรียบร้อยแล้วครับต้มเป็ดพี่น้อง สุดยอด คนหิน รอแต่ลาบ มาพี่น้องลาบเป็ดบัดนี้ ถึงเวลาแล้ว ใส่ลงไป พริกอันนี้ผงนัว ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่ลงไป ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วคั่วเองเลยพี่น้อง มีปลา
มันขนาดนี้ดีเด้อ
หนาขาวค่ะ
หน่อยจะจอยเลย
เอาแป้งยกที่ทางคือเรากัน
คือหนาบักหลา
หน้าบักหลาได้ไหม
ใส่เกลือจังหน่อยครับเกลือ ให้พระเอกเอา นาวลาบเป็ดตรงนี้นาว พอบอกนาวขึ้นหน่อยใช่ เปลี่ยนลงไปค่อยๆซิม ครับ โคเล่มันโคเล่ โคเล่ หอมบ่ ตัดยังไง ลาบเป็ด
เดี๋ยวมีแต่เรา
สอนมาซิมโอม
ไม่เห็น ทุกคน
ซิมเบิ่ง ปรุงแล้วซิมก่อน นักซิมมาแต่อำเภอเมียง ใส่แล้วบ่ ใส่แท้ตัว อ้าวว่าได้แล้วครับ ใส่เลยผักเหงาค่อยไป ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชี
โอ้หาเบิ่งเลยอ่ะ
หมูเราต้องหากันเลย
เบิ่งสีสันพี่น้อง บ่จี๊ดจ๊าดปานใด
บ่เกี่ยว บ่เกี่ยวเนาะพี่น้อง
สุดยอดครับผม
พี่น้อง
แล้วมึงไปเลี้ยงลูกนึ่งหมด
อ่ะ พี่น้อง เตรียมมาก่อน โอเคครับผม เรียบร้อย ลาบเป็ดเฮา ขึ้นเขียงเลย น้องมา เรียบร้อยแล้วครับ ลาบเป็ดเฮา นี่ลาบเป็ด ตรงนี้ต้มเป็ด พร้อมเสิร์ฟครับผม ไป ลุยเลยพี่น้อง